อ่ะแล้วครับก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Rov กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับ Mganga นะครับ เป็น mage ที่ผมไม่เคยคิดจะหยิบมาเล่นครับ ซึ่งเป็นตัวที่แบบ อ่าเป็นตัวนานๆทีหยิบมาเล่นตั้งแต่ช่วงที่เอ่อ Mganga กับเฮเลนเล่นด้วยกันได้ช่วงนั้นนะครับ ช่วงที่มันฮอตๆอ่ะก็คือแบบผมเล่นบ่อยมากแล้วชนะบ่อยมาก แต่ว่าช่วงหลังวันนี้ก็กระแสหมดไปก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ ซึ่ง Mganga ได้รับ buff มาใหม่ก็คือ อ่าเพิ่มความแรงของ skill ติดตัวหรือพิษของ Mganga ครับ แล้วก็ลด cooldown นะครับอ่าลด cooldown skill ในส่วนของ item Mganga ครับผมก็จะออกเป็นประมาณนี้เลย มันก็จะเป็นเซตประมาณแบบ กึ่งแท้งๆนะครับ เพราะว่า Mganga เป็นตัวที่เล่นถึกนะครับ เล่นถึกเพราะว่ามันเด้งเลือดขึ้นมาได้ด้วยนะอ่าส่วนพลังแฝงก็เป็นโล่นะครับ อันนี้ก็เน้นถึกเหมือนกันนะ ส่วน rune ก็ตาม mage ทั่วไปครับเจาะเกราะ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดู combo ของ Mganga กันคร่าวๆนะครับ ไปครับ โอเคครับ มาดูในส่วน combo ของ Mganga นะครับ ก็ง่ายๆเลย เริ่มเกมมาแล้วก็อัพ skill หนึ่งมาก่อนนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งเราสามารถทับ stack ได้เอามาคีคลิปก่อนนะครับ สำหรับ Mganga เป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆ ทุกการโจมตีของ Mganga ครับ เขาจะสร้างพิษขึ้นมานะ อ่า ส่วน combo นะครับ ผมแนะนำเลยคือหนึ่งสองตีธรรมดาไปเรื่อยแล้วก็รอ skill หนึ่งไปที แล้วก็ปา skill หนึ่งแล้วก็ตีครับ แค่นี้เลย แค่นี้เลยจริงๆ โอเค ไม่ได้มีอะไรสอนนะครับ เพราะว่าตัวมันเล่นง่ายมากงั้นเราไปดู gameplay กันเลยครับ ไปครับ
เขาบอกว่ามันตั้งรอดักเอออยู่
มา
ไม่ต้องตี
จุ๊บเม่งอะไรเหรอ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมึงดูชื่อมีด้าเดี๋ยวฟิล์มไอ้ชื่อโคตรเสียงเลย ไอ้นี่เดี๋ยวโดนกู
ตัวจริงปะเนี่ย
สว
ไม่ใช่ไอตี
มาดิ
นี่เนี่ย
พักไหน มึงพักไหน โอ้
พักก่อน
<laughs> พักก็
พักก่อนมันเดินมาขนาดนี้พักก่อนนี่อย่ามาตีกูขอร้อง
โอ้โห เสียงเกมโคตรดังเลย โอเค มันไม่ได้เสียงเกม
ฟิล์มเล่นปะ
เสียง ตัวนะเอาดิ เผา burn
ซอยไม่หยุดซอยไม่หยุด
อ่า flicker เรียบร้อย
ใช่มันซอยกูเหมือนกันนี้
มันไม่หยุด
เอาไหมฟิล์ม
ซอยไม่หยุด
อุ้ยลบสวย ไอ้ฟิล์มตีไป
รวบสวย ซอยไม่หยุด
สวย
ซอยไม่หยุด
มันยังไม่เสียไป
ซอยหมด
โอ
ป่ากูซอยมาดิ้
โอ้
ไม่ซอยละ
เฮ้ย เพื่อนมา เพื่อนเรามา เพื่อนเรามา พี่ร่วมหน่อย พี่
รวบรวบรวบ
เอ อวู้ อย่างสวย ไอ้ฟิล์มลัดหมด
เอาหมด
อยู่ที่เกม
สองคู่เลยนะ
เอา
สองข้าง
หลุดพุ่มโอ้โห เอาดิ หลุดพุ่มแล้วไง รวบมา โอ้โห ไอ้ฟิล์มเข้าไปตี
แตก
เดินหลุดพุ่มเฉยเลยกู
ตายดิ
ตีเข้าไปเอ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะ ตาพิเศษเห็นนะเอาจับแล้วไงต่อเฮ้ย
รวบรวบ
ขอสักคิวได้บอพี่น้อง
<laughs>
เอาหมด
เอาหมดเลยอะไม่มีเผื่อแผ่เลย
แหวนเอาหมดอะ ไม่มีแบ่งครับ โมหมดอะ ซอยไม่หยุด
ฟิล์มล่อมันฟิล์ม
มาแล้ว ซอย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 
ตายจริงเนี่ยนะ
ซอยซอยซอย
ต่ออยู่ต่ออยู่
โอ้โห
ซอยซอย
เออ
ซอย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 
เชี่ยแวนคู่กบมัน
โอ้โห
โกงจังวะ รถก่อนรถรอยแล้วมันก็ขยันเดินออกมาไง
เออ
แวนแวนต้นเกมถ้ามันเกิดแต่ยะอันตราย สุดๆ
ซอยไม่หยุด
แต่มันก็ออกมาให้เราตีนะ ก็ไม่เข้าใจมัน
มันคิดว่ามันถึกนะมั้งพี่มันโดนพี่รถเกาะไป ป่ามอยู่กลาง
อุ้ยล่างเยอะ ล่างสามไหวไหม
ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่
อ่านะ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนครับพี่
ยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว
รวบรวบรวบ
ซอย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 
เอาดิ แล้วอันตีตึงๆ อุ้ย
ซอยต่อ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 
ซอยต่อซอยอยู่ ซอยไม่หยุด โอ้โห ดีกูยังได้ตัวหนึ่งเนี่ย
เลย
เอ้ยไม่ต้องไปต้องกูแค่ตัวนั้นนะเพื่อน
จะเอาหมดเลยเออ เฮ้ย อะไรอะไรอะไร อย่านะครับอย่านะครับโดนนะโดนนะบอกก่อน ทีมเราได้เปรียบมากๆ
ไปต่อ ซอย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 
เอ้ยตายหมดแล้วนะเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ซอยซอย
เอาอีก
ซอยจับกูจับกู
เอ้ยคิวนี้คิวนี้ต้องได้แล้วแหละ
ซอยซอย
นี่ไงลัด
ได้ป่ะสวยสวยสวย
ตั้งใจลัดโดยเฉพาะ ต้องได้แล้วแหละ <laughs> ตั้งใจรัดขนาดนี้
ไหมเดี๋ยวฟิกรวบให้นะเอาไหม ตีป้อมนี้ตีป้อม
ซอย
อะไรวะได้ล่ะ
เอ้ย
เอ้ยไหวไหม <laughs> โดนปิดหลังจะตายไหมนะ
ไม่ไหวครับไม่ไหว ถ้าไม่มีล้างนี่แหกนะเมื่อกี้
ไม่ดีไม่ดี ไม่ดี เก่งจริงฟิงมาจับเอ้ย
ซอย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 
เอ้ ยเล่นกูมันมันตรึงเกินแม่ อ๋อจับจริงไอ้ฟิล์มตามมันหน้ามัน
ซอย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 
นี่ไง
ซอยซอย
อย่าอย่า
เกิดแล้วไม่ต้องมีโลมก็ได้นะ
ไม่
อ่า
มีมีลมก็เล่นง่ายกว่าไงพี่
ไม่ได้นะ
เกิดเกิดขนาด
เออ
ไม่รู้ว่าตายห่าเลย
นี้ไม่ต้องมีกูก็ได้
เลี้ยงมา
ถอย
เลี้ยงมาแล้วปล่อยให้เติบโตเหรอพี่
เลี้ยงมากับมือ กล้าตาแข็ง
คือไงอะแบบ เลี้ยงตอนแบบตอนตอนแบบตอนแบบพอเรียนจบปุ๊บก็ปล่อยทำงานงี้ใช่ไหม
<laughs> ออกทำมาหากิน
ไปหากินเองนี่
เฮ้ยเฮ้ยเรียนบนเรียนบน
มึงออกไปหากินเองซะ
เนี่ยเรียนบน
มาหมดวะ
ยังไงตีไหมไม่ตี
ไม่รู้
มีตัวเดียวมั้งนะตัวนั้นนะ
อ๋อไม่ถึง
ฟิกแล้ว
ฝีไม่ถึง
มันฟิกแล้วมันฟิก
ใช่กูก็ฟิกเหมือนกัน
มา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 
ตายว่ะ
มามามา
โอ้สกอร์ทีมกูด่างพร้อยไอ้เหี้ย
อุ้ย แทงป้อม
ขอวับขอวับ
แทงป้อมให้เพื่อนตีกลางตึงๆอะไรวะ
เฮ้ยมันวับมาแล้ว
ไม่เงยสกอร์ทีมด่างพร้อยเลยว่ะ
เอ้ยตายตัวแรก
ล็อกกูได้ป้อมกูจะไม่ตายได้ยังไง
ไหนตอนแรกเมื่อกี้
พี่ไปไก่นั่นก็อย่างนั้นแหละมันพามันพาพี่ไปลึกไง
ไม่เป็นไรตัวต่อไปดิตัวนี้มึงขึ้นต่ำไอ้เหี้ย
แต่นั้นมันซอยอย่างเดียวมันไม่รับผิดชอบมันซอยอย่างเดียว
จริงโยนความผิดให้กู
อ๋อ ถอยถอยถอย
ไอ้ฟีเปียวฟ้าจะมาจากไหนนะมันควรเป็นของกูไม่ใช่เหรอวะ
กู กูน้ำหมดกูเลยไปเอามาของมันกูยืนแป๊บนึง
เมื่อกี้ฟิล์มไปปากเขาไม่ใช่เหรอวะ
เออผมไปตีวัดป่ามันมา
เอาไหมล่ะเดี๋ยวพี่เอาคืนให้
กูต่อย
เอาเอา
ไปไปไป
โอ้
จับตัด
มันล็อกกูอีกแล้วเนี่ย
ตอนที่หลบ
เอ้ยตีไปกูแทงป้อมให้อยู่
เฮ้ยมันจะตาย
ไอ้ฟิล์มตีสิไอ้ฟิล์มไม่ตี
ปั๊ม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  ตีแล้วเพื่อนเนี่ย
ตีไรอ่ะ
กูตามเต้นพี่เทนไม่ทันแม่งฟิกโยก
โอ้โห
ฟิกโยกตำแหน่งเมื่อกี้
มันล็อกแต่กูอ่ะ
มัน teleport
ไอ้ฟิล์มตันให้พี่เขาสิตอนพี่เขาโดนจับอ่ะ ไอ้ฟิล์มไม่ทำอะไรเลย
เออ ทำไมแวนไม่จับตัวไม่โดนโดนจับแทนกู
port เว้ยอย่าลืม
เฮ้ยได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะ
ถอยกูถอยกูถอยกูถอย
เอาดิเอาดิเอาดิ ให้มันจับไปมันเก่งนักก็ให้มันจับไป
ไม่หยุดถอยไม่หยุดถอยไม่หยุด ถอยไม่หยุดถอยไม่หยุดถอยไม่หยุด
อือ
ถอยไม่หยุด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 
ฟิกฟิกลัดโอ้โหไม่ได้ ฟิกกู
ไม่มีคนตายเป็นเพื่อนกูแล้ว มูลาด
เฮ้ยเฮ้ยตัวตึงเหรอดินข่าวว่าเป็นตัวตึงเอาชีวิตแลกป้อมได้ไหม
ถอยถอย ถอยไม่หยุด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 
ไอ้ฟิล์มเดี๋ยวเพิ่งจบมึงรีบกลับบ้านนะเนี่ย
หยุดถอยไม่หยุด
มันเกิดมันก็เกิดชิบหายไปวอดเลย ไม่มีใครยุ่งกับมันเลย
สบายเนี่ยสบายบอก
โอ้ทำไมกูไม่ได้ เอ็ม วี พี วะแย่ว่ะ
โอเค ก็มาดูที่สกอร์ครับ ก็ค่าสี่ตายศูนย์ assist แปดครับ แล้วก็ได้คะแนน สิบจุดหนึ่ง เป็นไงครับ ตานี้ค่อนข้างวงไว <laughs> ชอบกันไหมครับ ชอบแบบเก่าหรือว่าแบบใหม่มากกว่ากันก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับ แต่ว่าผมจะผสมร่วมกันไปครับ ไม่ได้มีแบบนี้ทุกวันนะ <laughs> ไม่ได้มีเพื่อนว่างมาเล่นด้วยกันทุกวันนะครับผม ส่วน damage ก็ทำไป สิบสามจุดหนึ่ง ครับ เกมนี้ค่อนข้างจบไวเลย เพราะว่า อ่า เพื่อนเล่นดีกันด้วยครับ อ่า งั้นเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันท้ายคลิปครับ ไปครับ โอเค ก็มาอยู่ที่สรุปท้ายคลิปนะครับ สำหรับผมนะครับ Mganga ก็ยังเป็นตัวที่พอเล่นได้ใน rank Con นะครับ อ่า ถ้าขึ้น Supreme ไปผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เอาง่ายๆเลยครับ ถ้าอยากจะ ใช้ประสิทธิภาพสูงสุดของ Mganga หา roam มา อ่า หา roam หรือว่าป่านะครับ เอามาเล่นกับเราบ่อยๆนะครับ ซึ่งตัวเราที่เป็นตัวที่เก่งต้นเกมมากๆนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ถ้ามีอะไรพูดผิดหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ งั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ ไว้เจอกัน See you again next time แล้วพบกันมานะครับ ไปครับ